สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาฝังเข็ม เห็นไหมมีเข็มอยู่บนหัวแล้วเรียบร้อย นี่เดี๋ยวฝังที่พุง
ที่พุง
วันนี้มาฝังเข็มลดความอ้วน อันนี้คุณหมอส้มนะคะ อันนี้
ถ้าเจ็บบอกนะ
ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เลย โชว์พุงออกสื่อ
แต่ส่วนใหญ่เข็มที่พุงจะดูเสียวๆแต่จริงๆจะเจ็บน้อยอ่ะ ที่หน้าที่อะไรจะเจ็บเยอะกว่า
มันมีไขมันป่ะคะ
ไม่หรอกเส้นประสาทมันห่างกัน
อันนี้ช่วยให้อะไรบ้างนะคะส้ม
หนึ่งก็คือช่วยให้เลือดลมมันเริ่มเดินดีเผาผลาญมันจะได้เยอะขึ้น พอเผาผลาญเยอะขึ้นเนี่ยสมมติว่าแนนไปเดินออกกำลังกายเงี้ย มันก็จะเดินแล้วมันจะเผาได้เยอะขึ้นตัวจะอุ่นๆแทนที่จะเผาได้สัก100อาจจะได้สัก120แคลอรี่
แล้วก็ที่บอกว่าทำให้ไม่อยากอาหารด้วย
ไม่อยากอาหารจะเป็นฝังเข็มหูแหละ พอฝังเข็มหูแล้วเนี่ยทีนี้มันจะทำให้ค่อนข้าง calm down ไม่ค่อยกระวนกระวายนึกถึงอาหารเท่าไหร่ ซึ่งดี
ซึ่งควรจะทำทุกๆอาทิตย์
ใช่
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งได้จะดีจะเห็นผลเร็วหน่อย
ทั้งหมด10 ครั้งใช่ไหมคะที่สมควรแล้วก็
ใช่
แนะนำการกินด้วย
ใช่ การกินตอนเย็นไม่ให้ทานแป้ง ไม่ให้ทานผลไม้ไม่ให้ทานแป้ง แล้วเพราะว่าเฉพาะมื้อเย็นก็พอแล้วถ้ามื้ออื่นถ้าอยากทานก็ค่อยไปทานมื้ออื่นเอาจะได้ดูไม่โหดมาก เดี๋ยวตะบะแตกกันไปซะก่อน
จริงอ่ะ นี่ปกติใช้กี่เข็มอะคะ
ใช้เยอะนะ
เยอะมากเลยกำลังดูอยู่เหมือนกันว่า
30นี่มันชักเยอะใช่ไหมของส้มเยอะเพราะว่ามันจะฝังแบบไม่เจ็บ พอฝังเข็มแบบไม่เจ็บเนี่ยจะใช้เข็มเยอะ แต่ถ้าปั่นให้มันเจ็บมันจะเจ็บอะส้มว่าไม่ไหว เน้นเข็มเยอะเอาดีกว่า
แล้วทิ้งไว้นานไหมคะเวลา
ประมาณ30 ถึง 45 นาที เดี๋ยวจะมีเครื่องกระตุ้นด้วย
วันนี้เรามาเป็นหนูทดลองนะคะ
หนูทดลองนะคะ
ให้ดูพุง
พุงเป็นนม เดี๋ยวจะมีเครื่องกระตุ้นเครื่องกระตุ้นจะทำให้กล้ามเนื้อมันจะกระตุ้นสั่นๆเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยว
อืม
มันจะมีดีดตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็สั่นๆเขย่าไขมันมัน
อืม อืมดีค่ะเอาไขมันให้แตกหมดเลย
เขย่าไขมันแล้วก็มีกระตุ้นกล้ามเนื้อข้างใต้นิดหน่อย
อืม อืม
อืม
ปกติคนเขามาฝังเข็มมาฝังอะไรอะค่ะมาแก้รักษาโรค
ของส้ม หลายอย่างนะแต่ส่วนใหญ่ส้มจะเป็นฝังแบบอย่างเงี้ยฝังไม่เจ็บใช่ไหมก็ค่อนข้างรีแลกซ์รักษาโรคความดันเบาหวานนอนไม่หลับเครียดทั้งหลาย
อื มอืม
ถ้าเป็นเด็กๆก็จะมาฝังกระตุ้นน้อง growth hormone ให้สูงให้ตัวสูง
อืม อื
แล้วก็ถ้าแก่ๆหน่อยก็จะมีแบบมาเดือนละครั้งให้เลือดลมมันเดิน
ม
ให้แข็งแรงว่างั้น
อืม อืมแต่ส่วนใหญ่คือจะแล้วแต่อาการเจ็บปวดเจ็บอื่ม
อืม ใช นี่แล้วแต่คนละว่าจะแบบอันไหน
อืมว่ายามาทำอะไรอืม
บางคนถ้าเรื่องปวดออฟฟิศซินโดรมอย่างนี้ก็มาบ่อยแต่จะฝังคนละแนวถ้าออฟฟิศซินโดรมจะแอบเจ็บนิดนึง แต่ส่วนใหญ่คนไข้ที่แบบปวดไหล่ปวดหลังที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วมันจะเจ็บมาอยู่แล้ว
อืม
จะรู้สึกเจ็บบ้างระบมเหมือนตอนไปนวดหนักๆแต่ก็เท่านั้นแหละ
อืม อืม
แล้ว
อืม
แต่จะหายเร็วหน่อย
อืม
อืม แล้วก็ต้องให้ไปยืดต่อ
อืม
เพราะเดี๋ยวกลับไปทำงานก็เป็นอีก
อืม อืม
อืม
เห็นเขาบอกว่าโยคะก็ช่วย
โยคะช่วยเยอะมาก
อืม
ถ้าออฟฟิศซินโดรมนะ
อืม
เล่นโยคะได้ส่วนใหญ่จะหาย
อืม อืม
โยคะว่ายน้ำอะไรเงี้ยเห็นคนไข้ไปทำแล้วก็แบบเออดี
อืม
แต่ส่วนใหญ่ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะมากับคนที่พวกบ้างาน
อื
<laughs> บัญชีเงี้ย
ม อืม
มาทั้งแผนก
เครียดด้วยมั้ง อืม
นั่งเครียดไม่เครียดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเครียดเท่าไหร่เกี่ยวกับนั่งท่าเดิมนานๆเป็นกล้ามเนื้ออย่างเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้พอเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยนั่งนานๆแล้ว
อ๋อ
บัญชีอะ ลิงก์นู่นลิงก์นี่นั่งแล้วแป๊บเดียวก็แบบ
อืมอืม
เออลืมนึกไป3 ชั่วโมงผ่านไปท่าเดิมเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
รู้ตัวอีกทีก็แบบแหมขยับแล้วเจ็บละ
อืม
นี่มีแบบชามาเลยก็มีแบบคว่ำไม่ได้
อืม
ถ้าใช้เมาส์เลยอะอยู่เงี้ยไม่เป็นไรคว่ำปุ๊บเจ็บ
อืม
เห็นแล้วแบบ
อืม
ทำงานอะไรคะ อยู่หน้าคอมค่ะ เป็นกันเยอะนะแล้วน่าสงสารคือทรมานอะ
อ๋อจริงจริง
อืม
อย่างเราค้างอยู่นิดนึงก็เจ็บแล้วอะ ถ้าค้างนาน
แล้วก็ปวดเยอะ ส่วนเรื่องลดน้ำหนักส่วนใหญ่หนึ่งเรื่องอาหารกับออกกำลังกายเท่านั้นเองเออ ถ้าเป็นไปได้แต่ว่าแนนออกอยู่แล้วใช่ไหม
ๆค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ส่วนใหญ่ถ้าพวกขี้เกียจหน่อยส้มก็จะให้แบบ เดินครึ่งชั่วโมงทุกวัน
ติดต่อกัน
ติดต่อกันเดินเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนเดินช้อปปิ้งแต่ห้ามหยุดนะ เดินไปเรื่อยๆ
อืม
ค่อยๆเดินครึ่งชั่วโมง ระดับการเผาผลาญมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวจะอุ่นขึ้น
อืม
แล้วพอตัวอุ่นขึ้นหลังเดินหลังอะไรเงี้ย เวลาไปทานข้าวมันจะเผาได้เพิ่มอีก 10%
อ
เพราะฉะนั้นทานแล้วก็ปริมาณเท่าเดิมแต่อาจจะแบบเก็บได้ไม่เยอะ
ืม อื
ก็จะได้ผล
ม
มีอยู่ช่วงนึงที่ส้มบอกแนนเดี๋ยวนะ อย่างที่บอกก็คืองดแป้งตอนเย็นใช่ไหม
อืม
แล้วส้มไปทำออกกำลังกายเจ้า elliptical ที่เครื่องโยก
อืม
นึกออกใช่ป่ะครึ่งชั่วโมงทุกวัน
อืม อืม
สัปดาห์แรกก็ลงไปเยอะเลยแต่สัปดาห์แรกจะลงเยอะสุดนะ ลงไป 5 โลได้
อืม อืม
เยอะนะแต่หลังจากนั้นมันก็จะเหนื่อยเพลียหน่อย
โห
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลง ทำเหมือนเดิม
อืม
แต่มันก็จะค่อยๆลงไปทีละโล2โลละ
อืม คราวนี้ก็จะไม่เร็วละ
แต่มันจะไม่โยโย่
อ๋อ
พอดีนะ
อืม
มาฝังเข็มไปด้วยแหละ
อืม
เร่ง process เขานิดนึง
อืม
ที่ขาจะเยอะหน่อยเพราะมีจุดกระเพาะลำไส้เยอะ
เป็นคนท้องผูกนั่นเอง
เล็กใช่ไหม
นะฮะ โอ้ยเขาเป็นเด็กเข็มแล้วอะ มีเข็มเต็มตัวเลย
เชี่ย เป็นเม่นกลายร่างเป็นเม่น
<laughs>